สวัสดีครับ มาพบกับจ๊อบพากิน Channel ในวันเสาร์ที่เท่าไหร่ 29 ก็จะถึงเดือนธันวาละ ก็จะสิ้นปีอีกแล้ว ไวมากเลย ไวมาก แบบเวลาเดินไวมาก นี่วันนี้พามากินอันนี้ นี่ ขนมจีนน้ำยาป่า ลูกชิ้นปลา แล้วก็นี่ใส่ผักลวกลงไปละ ถาดใหญ่ๆ เลย นี่ ถาดใหญ่ๆ กันเลย มาแซ่บๆ นำกันกับจ๊อบพากิน Channel อาหารเที่ยงแต่ไม่เที่ยงแล้วตอนนี้ <laughs> จะบ่าย 3 โมงเย็นแล้ว เพราะว่า <laughs> ช้า กินช้า กินไม่ตรงเวลาอีกแล้ว ก่อนจะไปกินก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดแสดงความคิดเห็น คอมเมนต์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของช่องนะครับ มาลงมือกินกันเลย ไม่เสียเวลาแล้ว ไม่เสียเวลาพูดเยอะ <laughs> เห็นชัดไหมเอ่ย นี่ โอ้ เยอะนั่นน่ะ <coughs> ซื้อมา ไม่ได้ทำกิน <laughs> ซื้อมา ซื้อมา นี่ นี่ อันนี้ ใช้มือดีกว่า นี่ อันนี้ตีนไก่ มีสองตีน ตีนไก่มีสองตีน นี่มีสองตีน เท้าไก่นั่นแหละ <laughs> เรียกเพราะๆ นี่ ขนมจีน เส้นเหนียวนุ่ม ลูกชิ้นปลา ก็ลวกผัก ผักกาดขาว ไม่ใช่ผักกาดขาว กะหล่ำปี กะหล่ำปี แล้วก็มีถั่วฝักยาว ผักบุ้ง สามอย่าง จะกินหมดไหมเนี่ย <laughs> คือแบบจ๊อบอะเป็นคนกินแบบหน่อยเดียวก็จะอิ่มละ <laughs> แบบไม่ค่อย กินเยอะ กินเยอะมันก็แน่นเนาะ แน่น ลูกชิ้นปลา ขนมจีนนี่ ถั่วฝักยาว ลวก ใครกำลังดูน้องจ๊อบอยู่ ก็หาข้าวหาอาหารหาน้ำมากินด้วยกัน มาแซ่บๆ ด้วยกัน เออ นี่ มีใบมะกรูดด้วย ใส่ใบมะกรูดไปด้วย คือลวกไปเลยใบมะกรูด น่องไก่ ไม่ใช่น่องไก่ อ้าว พูดผิด ตีนไก่ พูดผิด <laughs> อุ้ย อร่อยมาก กินเส้นต้องใช้ส้อม <laughs> กินพริกขี้หนูเข้าไป <laughs> เผ็ด เวลาจ๊อบกินส้มตำอ่ะ พริกเม็ดเดียวแค่นั้นเอง มากกว่านั้นนี่กินไม่ได้ <laughs> เผ็ด บางคนแบบกินเผ็ดไม่เก่งอ่ะ กินพริกขี้หนูไปเม็ดเดียวน้ำตาไหลแล้ว เส้น ผักบุ้ง โอ้ย แซ่บมาก นัวมาก ผัก จุกๆ เลย อันนี้ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวาน ก็คือไม่ได้กินเมื่อวานอะ ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็มาอุ่น อุ่นแบบน้ำยาป่า สองถุง สองถุงเล็ก ซื้อมาสามถุง พี่ชายกินไปถุงหนึ่ง หอม หอม แล้วก็อร่อยนัวมาก หอมน้ำปลาร้า เอ๊ะ ปกติน้ำยาป่าเขาก็ต้องใส่น้ำปลาร้าด้วยเนาะ เคยกินแต่ขนมจีนน้ำยาธรรมดา แต่น้ำยาป่ามันยังไม่เคยกิน อ้าย เผ็ด เริ่มอิ่มแล้ว กระชาย หอม กระชายอ่ะ หอมมาก แบบมันหอมแล้วก็มันเผ็ด เผ็ดร้อน อันนี้ไม่ใช้ละ <laughs> น่องไก่ ไม่ใช่น่องไก่ น่องไก่ละ ตีนไก่ ฉ่ำมาก อร่อยมาก มันๆ มันๆ อร่อย กลมกล่อม จะหมดแล้ว เป็นคนชอบกินพริก พริกขี้หนู พริกแกล้มกับอันนั้นอะ ไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ย อร่อย ชอบกิน มันแบบยังไงอะ มันแบบ มันแบบ มันยังไงวะ เขาเรียกไง มันอร่อยอะ มันเข้ากันดีอะ นัวมากเลย อร่อยมากเลย ขนมจีนน้ำยาป่า ลูกชิ้นปลา เยอะเหมือนกันนะ สองถุง ข้าวเย็นไม่ต้องกินแล้วมั้ง เพราะว่า <laughs> กินตอนจะบ่าย 3 แล้ว อิ่มนะ อิ่มถึงตอนเย็นเลย ค่อยกินวันพรุ่งนี้เช้าทีเดียว ค่อยกินวันพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่ง <laughs> โอ้โห น้ำตาไหล กินเผ็ดไม่ค่อยเก่ง บางคน เมื่อวาน ไป แม่จ๊อบอะ ไปซื้ออะไรนะ ซื้อนี่แหละ ขนมจีนน้ำยาป่า ซื้อตำป่า ซื้อส้มตำ แล้วก็มีตำแตง ซื้ออะไรหลายอย่างเนี่ยแหละ มีคนสั่งกินส้มตำเลยนะ พริก 18 เม็ด โอ้ย ขนาดเราเผ็ด เอ้ย ขนาดถ้าเราประมาณ 2 เม็ดนี่ก็ โอ้โห ถือว่าเผ็ดแล้วนะ 18 เม็ด แม่บอกว่าถ้า 18 เม็ด ถ้าแม่กิน 18 เม็ด แม่ไม่ต้องอยู่บ้านแล้ว ไปอยู่ที่ใหม่ <laughs> ก็คือไม่ได้อยู่บ้านแล้ว ไปอยู่ที่ใหม่ 18 เม็ดเนี่ยอยู่ที่ใหม่ ถ้า 100 เม็ดก็อยู่ที่ใหม่แน่นอน ไม่ไหว เผ็ด กินเผ็ดไม่ได้ อย่างครอบครัวจ๊อบเนี่ย คือมีห้าคนก็กินเผ็ด แบบไม่เผ็ด ไม่เผ็ดแบบกินเผ็ดน้อยอ่ะ ถ้ากินแบบ ถ้าเผ็ดมากๆกินไม่ได้เลย อร่อย อร่อยมาก หมดเลย คลิปนี้ก็ฝากอีกครั้งนะครับ ฝาก <coughs> กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของจ๊อบ จ๊อบพากิน Channel กดไลค์ กดแชร์ กดแสดงความคิดเห็น คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ เป็นกำลังใจให้กัน ตอนนี้ผู้ติดตาม 143 คนแล้ว ก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ครั้งต่อไป อาจจะพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมากินอะไรดี พรุ่งนี้กินลาบเป็ด ลาบเป็ด ก็ซื้อมาเนี่ยแหละ ไม่ได้ทำกิน <laughs> ลาบเป็ดอร่อย พรุ่งนี้วันเสาร์มีตลาดนัด วันเสาร์ตลาดนัดใหญ่เลย <coughs> ลาบเป็ด ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ